เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกครับหลายพื้นที่ก็จัดกิจกรรมปีนี้เขารณรงค์ในเรื่องของสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ป่าคืออย่าซื้ออย่าขายอย่าจำหน่ายเพราะว่าการซื้อการขายการจำหน่ายเหล่านี้มันจะเป็นการนำสัตว์ป่าออกจากป่าเอามาอยู่ในมือคนแล้วถ้าเลี้ยงดูมันไม่เป็นซึ่งส่วนใหญ่มันก็ไม่ควรเลี้ยงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นสาเหตุทำให้สัตว์ป่าเหล่านี้มันสูญพันธุ์ไปได้นอกจากสัตว์ป่าแล้วครับต้นไม้ช่วงที่ผ่านมาก็มีประเด็นกันเยอะโดยเฉพาะประเด็นการตัดต้นไม้อาจจะไม่ถูกวิธีตัดแบบไม่ถูกต้อง
อืม
ล่าสุดนะครับเขาก็มีกลวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลพอสมควรก็คือการบวชต้นไม้นี่เป็นภาพจากจังหวัดลพบุรีครับเขาจัดกิจกรรมขึ้นมากิจกรรมของเขาชื่อว่าการบวชป่าครับพร้อมกับร่วมอนุรักษ์เต่าหับแล้วก็หอยหอมนะครับซึ่งมีอยู่เฉพาะในป่าแห่งนี้เท่านั้นก็จัดขึ้นเมื่อวานนี้ในวันสิ่งแวดล้อมโลกครับโดยคุณศรีชัยตันทโสพลนายอำเภอชัยบาดาลพร้อมด้วยชาวบ้านตำบลซับตะเคียนนะครับก็นำเอานักศึกษาแพทย์แผนไทย มาร่วมกันสืบสานประเพณีบวชป่าเขาอ้ายโป้ดเขาอีด่างก็จะเป็นการสืบชะตาป่าชุมชนต้นน้ำซึ่งเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะแหล่งสมุนไพรซึ่งเป็นที่ศึกษาอย่างดีเลยฮะสำหรับนักศึกษาแพทย์แผนไทยแล้วก็เป็นแหล่งอาหารสำคัญของชาวบ้านด้วยและนอกจากเป็นแหล่งอาหารเป็นป่าแล้วยังสามารถใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีได้ด้วย
ค่ะนอกจากจะเป็นการรณรงค์นะคะให้คนไม่ตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้นค่ะวัตถุประสงค์ในการบวชป่าสืบชะตาครั้งนี้เนี่ยเขาต้องต้องการส่งเสริมวัฒนธรรมสืบทอดประเพณีนะคะอนุรักษ์เต่าหับและหอยหอมค่ะแล้วสัตว์กลุ่มนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหายากมีอยู่แค่ป่าที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะนอกจากนี้ยังร่วมกันสร้างป่าชุมชนให้กับเยาวชนค่ะประชาชนก็จะได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของจังหวัดลพบุรีด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นะคะร่วมมือกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมีการจัดหาทุนเพื่อฟื้นฟูบำรุงรักษาโดยการทอดผ้าป่าสามัคคีการพัฒนาพื้นที่ป่าสมุนไพรให้เป็นแหล่งเรียนรู้ระดับประเทศค่ะ
อืม อ่ะใครสนใจอยากจะเห็นเต่าหับหรือว่าหอยหอมนะฮะอ่ะก็ลองไปได้ที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่อำเภอชัยบาดาลนะครับ
ค่ะ